ปลายปีแล้วมาเตรียมต้อนรับเทศกาลแบบฟรุ้งฟริ้งกันค่ะ ลุกขึ้นมา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ส่งท้ายปีด้วยความน่ารักจาก Merries แพ็ค Limited Edition รุ่น Fireworks แพ็คใหม่คุณภาพเยี่ยมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความ cute สุดๆ สวมใส่ง่าย ขอบขาขอบเอวยืดหยุ่น ไม่รัด ผิวสัมผัสนุ่มๆ ซึมซับดีระบายอากาศเยี่ยม ก้นมารินแห้งสบายไม่อับชื้น สนุกได้เต็มที่เลยค่ะ มาพร้อมกับผ้าอ้อมลายใหม่สุดน่ารักสองลาย พิเศษเฉพาะรุ่นนี้ด้วยนะ
โปรโมชั่นดีๆ ช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด กับแพ็ค Limited Edition แบบนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ Shopee และก็ Lazada ค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าของแถมพิเศษน่ารักเพียบเลย